ม้าของข้ามาไล่ปลาของเอ็งเตลิดหรือเปล่าคนเลี้ยงแพะ
หาไม่ได้หรอกครับ ให้ม้าเจ้านายลงมากินน้ำอ่ะ ปลามันก็ไม่กินเบ็ดอยู่ดีอ่ะ
บึงนี้มันมีแต่ปลาตัวเล็ก
แต่เจ้านายขอรับข้าได้ยินว่า มันมีปลาเจ้านะ
คนเลี้ยงแพะ เอ็งคิดจะตกปลาตัวใหญ่ด้วยเบ็ดคันนิดเดียวนี่น่ะเหรอ
<laughs> ข้าแค่อยากเห็นตัวมันเฉยๆ ให้ข้าดำลงไปจับเองเนี่ยข้าก็ยอมอะ
ทุกอย่างทั่วเขตเขาบุโดนี่ อยู่ในความดูแลของข้า แต่เอาเถิด ข้าอนุญาตให้หาปลาที่นี่ได้ นี่เป็นเงินเดิมพันของข้า